นี่คือต้นตาล อันนี้ลูกตาล ลูกตาลที่เขาเข้ามาทำขนมตาลน่ะ อันนี้ลูกตาล ต้นตาล ก็มีคนมาเก็บนะ สิ ต้นตาลสูงสูงเนาะ เก็บลูกไปทำขนม <laughs> เราไปดูลูกดูลูกตาล ต้นตาล นี่คือลูกตาล เห็นไหม นี่คือลูกตาล นี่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  อันนี้คือมันไม่ดีแล้วไงนี่ คือลูกตาลนะ ที่เขามาทำขนมตาลนะ เอฟ ซี เห็นไหม มาทำขนมตาลเนาะ แต่ว่าเนาะ นี่ก็เป็นต้นตาลที่เราเห็นก้านยาวๆเนี่ยนะ นั่นก็เป็นสถานีตำรวจเนาะ จะมีต้นตาลนะ ใช่ปะ <laughs> พูดผิดไหม เนี่ยต้นตาลสวยๆนะ เขาปลูกใหม่ ปลูกขึ้นทดแทนต้นเก่า ต้นเก่ามันสูงมากนะ เห็นไหม <laughs> สูง กี่ปีไม่รู้เนี่ยต้นตาลต้นนี้ นานแล้วมั้ง <laughs> ก็ออกกำลังกายกัน วิ่งมั่งเดินมั่งเนาะ ก็ ก็ดีนะ เขาก็ ปกติอ่ะ อืม แต่เขาก็ save save ทุกอย่างนะ อืม อันนี้คือต้นตาลเนาะ ต้นตาล ต้นที่เอาลูก เราเอาลูกมาทำขนมเนาะ เอาลูกมาทำขนม ขนมตาล ขนมตาลน่ะเนาะ แต่ยายวันก็ทำไม่เป็นหรอก ทำไม่เป็นนะ นี่นี่นี่ ดูลักษณะลำต้นยาวสูงชะรูดไปนู่นเนาะ อืม ก็มีลูกอยู่ข้างบนนะ นี่สิ เอามาทำขนมตาลเนี่ย ต้นตาลเนี่ย หาดู หาดูไม่ได้นะ ต้นตาลอะ สูงขนาดเนี้ยเนาะ <laughs> เห็นต้นตาลแล้วหิวขนมเลยใช่ไหม ขนมตาลเนาะ เห็นเป็นยังไงก็ช่วยอันนี้ กดไลค์กดติดตามให้ยายวันด้วยนะคะ เดี๋ยววันเดี๋ยวยายวันจะเข้าไปถ่ายที่สวยๆมาให้เนาะ เนาะ มาแล้วมาเจอขนมตาล นี่ เจอขนมตาลนะมาซื้อขนมตาลกันเร็ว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  เอฟ ซี กินไหม <laughs>
เท่าไหร่คะ
กินขนมตาลไหม ว่าโอ้ยายเอาใบเดียวแบบโอ้ย โอ้ยนี่แกงหน่อกับเหมาะเนาะ เอฟ ซี แกงหน่อก็มีได้นี่ มีหลายๆอยู่
เอาขนมตาลแล้วก็
อันนี้ก็คือน้ำกระชาย น้ำกระชายกับน้ำขิง นี่ นี่ก็บอกขนมตาล ขนมตาลสวยๆ มาดงตาลก็ต้องกินขนมตาลเด้ เนาะ เอฟ ซี ว่า <laughs> ลูกตาลสวยๆนี่ ทำเองบ่ยายหรือว่ารับเขามา
ทำเองค่ะ
อืม นี่ยายวันก็ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปนั่งกินกันทะเลนู่นนะ นี่ยายวันก็ซื้อ ซื้อหวยใบหนึ่ง ล่อปิวมาหมดสองสามใบ เอฟ ซี เอ้ย ใครจะเข้าหุ้นมั่ง <laughs> ใครจะเข้าหุ้นมั่งเด้อ มาเด้อ มาเด้อ มาเอาเด้อ ใครจะเข้าหุ้นก็ โอนตังมาเด้อ